เรียกว่าเป็นกระแสที่ทำเอาแฟนๆ ฮือฮามากเลยทีเดียว เมื่อนักแสดงตลกหม่ำจ๊กมกเตรียมทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตหลังหนังตาตกขนตาแทงตาจนน้ำตาไหล พอเริ่มมีปัญหาหนักมากขึ้นทุกวันทำให้เจ้าตัวตัดสินใจเคลียร์คิวทำศัลยกรรมตัดหนังตา ยกตาที่ตกเพื่อแก้ไขปัญหา ล่าสุดเอ็มบุษราคำวงคำเหลา ลูกสาวก็โพสต์ภาพวิดีโอคอลคุยกับพ่อหม่ำซึ่งจะเห็นได้ว่ามีผ้าปิดแผลบริเวณเปลือกตา และเขียนข้อความแซวพ่อว่าคุณเพชรไทยกับการทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตทางคลินิกรู้สึกยินดีมาก เลยเพิ่มแพ็กเกจตัดไข่ใส่นมให้พ่อด้วย จากนั้นก็มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์รวมไปถึงพิธีกรสาวตั๊กมยุราที่เข้ามาถามว่าโห พ่อไปทำอะไรอ่ะ ก่อนที่เอ็มจะตอบว่าไปตัดหนังตาและยกตาที่ตกค่ะป้าตั๊กหล่อจำใครไม่ได้แล้วมั้งตอนนี้ และตั๊กก็ตอบกลับว่าสุดยอดหล่อแน่เลย จะรอดูจ้า ด้านโหน่งชาชาชาก็ได้เผยภาพขณะที่กำลังวิดีโอคอลหาหม่ำจ๊กมกเช่นกัน ซึ่งบริเวณดวงตาที่ได้ถูกศัลยกรรมยังมีอาการบวมอยู่อย่างเห็นได้ชัด แต่กลับฉายแววความปังให้เห็นแบบไม่ต้องซูมเลยก็ว่าได้ ซึ่งโหน่งชาชาชายังได้เขียนแคปชั่นแซวหม่ำจ๊กมกไว้ด้วยว่า เจมส์จิหลบไปก่อนปกรณ์ก็ต้องชิดซ้ายณเดชน์ต้องหลบไปทำนาทำไร่ เพราะว่าพระเอกคนใหม่เพชรไทยแววตาสดใสกำลังมา ตาหวานจริงนะพี่ใหญ่ งานนี้นักร้องหนุ่มอย่างไอซ์ศรัณยูถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ว่า เมื่อวานคิดว่าพี่โหน่งพี่เท่งพูดเล่นครับ ว่าพี่หม่ำไปทำตาทำจริงด้วย ดวงตาสดใสเด็กลงอีก สิบ ปีครับ โอ้โห เรียกได้ว่าผ่าตัดครั้งนี้ feedback ดีปังไม่ไหวจริงๆ